ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาตอบคำถามให้กับท่านนักลงทุน นะครับ วิเคราะห์ภาพรวมรวมถึง ปัจจัยต่างๆที่มันมีผลต่อตลาดหุ้นตลาดทุนนะครับ ทั้งนักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage ของ บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนได้โดยตรงเลยนะครับส่วนตัวผมก็จะมาทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับใน รายการ นี้นะครับซึ่ง ชื่อว่า Technical Trading by AIRA นะครับ เรามาดูภาพรวมกันก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ดัชนีบวกขึ้นมา 5 จุด ตอนนี้อยู่ 4.8 นะครับ ก็เป็นของเดลต้าผลงานของพี่เดลต้าเขา ประมาณ 3.2 จุดนะครับ ตลาดจริงๆ ภาพรวมยังป้อแป้ป้อแป้นิดนึง แต่วันนี้ก็มีแรงซื้อเข้ามาในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ เรามาดู ปัจจัยสำคัญ สำหรับตลาดหุ้นก็คือ ค่าเงินบาทนะครับ โอเค ตุ้มๆต่อมๆนะครับ วันนี้ก็ ลงมาเหลือ 36.88 ถือว่ากำลังทดสอบอยู่นะครับเมื่อวัน ศุกร์เนี่ยทะลุขึ้นไป 39.0 37.09 แล้วก็ย้อยลงมาปิด 36.8 ซึ่งถือว่าโอเคนะครับ มีแรงขายออกมาในระดับหนึ่ง ตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้ามันเบรกได้เนี่ย มันจะไปเกือบเกือบ39เลยนะครับไปอีก2 บาทตรงนั้นเนี่ยเละแน่เลยตลาดหุ้น แต่ถ้ามัน เริ่มย้วยลงมาลงต่ำกว่า 36.6 นะครับ ก็เฮนะครับแสดงว่า ไม่ผ่านแล้วก็เงินน่าจะไหลกลับ เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องดู ยังไม่ไว้วางยังวางใจไม่ได้นะครับ แต่ตลาดก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยอย่างน้อยๆก็ 0.75 เซอร์ไพรส์ก็ 1% ก็เป็นสิ่งที่ รับรู้กันอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าตรงนั้นจริงเนี่ย ตลาดเรา ก็ ก็ยังสู้อยู่ที่ เส้นค่าเฉลี่ย 25 วันเช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามันทะลุ 37 บาทไป แรงๆ ก็คงต้องไปดูแนวรับ 1,611 ถ้ารับไม่อยู่ก็ต้องกลับไปนู่นเลย 1,550 เป็นขาลงอีกรอบหนึ่ง อันนี้ค่าเงินบาทนี่สำคัญมากๆนะครับ ยังมองหน้ากันอยู่มองตากันอยู่จะเอาไง ตลาดหุ้นทั่วเอเชีย ก็แดงหมดมีแค่ไทยคนเดียวนะครับที่เขียว จริงๆก็เขียวเพราะเดลต้าด้วยนะครับ แดงบางๆ โอเค เรามาดูคำถาม จากเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ บ้านปู แนะนำขายมาตลอดนะครับ คุณหมิวหมิว แล้วก็ confirm ลง จบรอบเขาแล้วนะครับ แนวรับก็อยู่ 12.7 นะครับ SCB โอเคนะครับ เพราะว่า เขาลงหนักในช่วง2วันก่อนเพราะว่าทางดัชนีฟุตซี่เขาลดน้ำหนัก SCB ลง นะครับ แล้วก็ข่าวออกก็จบ ก็ทยอยซื้อได้เช่นเดียวกับปูนใหญ่นะครับปูนใหญ่ก็โดนเหมือนกัน มาถึงลงหนักในช่วงที่ผ่านมาตรงนี้เลยก็เริ่มน่าสนใจ เพราะว่า oversold มาก SCB ปูนใหญ่น่าซื้อมากกว่า SCB อีกนะครับ คุณสาครสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ คุณชาญชัยถามไทยประกัน แนวต้านไม่ อุ้ย จบแล้วอ่ะ ต้องขายแล้วนะครับ โอ้มีดาบปักวิญญาณแท่งเบลเลอร์เลย ทำไมเล่นอย่างนี้เขาแพงมากนะครับเขาแพง แพงสุดๆ ครับ โอ้เล่นแรงมาก เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ คงกลับไปรอข้างล่างกันนะครับ 15.5 นู่นนะครับ โหดจัง ใน valuation แล้วก็แพงแพงแพงมากๆด้วยนะครับ STGT บอกแล้วต้องนานแล้วจบรอบแบบจบชีวิตเลยโอ้ ตายลงอะไรอย่างนี้ หาแนวรับไม่เจอเลย มันนิวโลตลอดเลยนะครับ ออทามโลด้วย นี่ถึงบอกแล้วว่าทำไมถึงต้องมีจุด stop loss คุณน้อยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณซิมอนสวัสดีครับ K-Bank BBL โอเคก็ซื้อได้แล้วนะครับ147เป็น double bottom ไปแล้วนะครับชัดเจน ตอนนี้ก็ถึงตีโต้กับ152ผ่านได้ก็158 BBL โอ้ BBL ก็ฟื้นแล้วนะครับ136โอเค ด้านแรกก็138ก็140.5นะครับ คุณชัยรัตน์ ถามแนวโน้ม SCB ก็น่าซื้อนะครับที่เมื่อกี้บอกนะครับ จบเรื่องฟุตซี่แล้วก็โอเคละ สิริ จบ เป็น Tower Top นะครับ จบรอบแล้วรอบนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับขึ้นมา ได้ 20% เลยนะครับ EA ก็ไม่สวยไม่แท่งแดงใหญ่ เป็นโทนปักวิญญาณแท่งเบลเลอร์เลยจบแล้วแหละ คุณวรัชนันท์ ถามเบม โอเคนะครับพักเพื่อขึ้นต่อนะครับสำหรับเบม รอบนี้น่าจะได้เห็น10 บาทนะครับ ได้เซ็นสัญญาอะไรเขาด้วยนะครับ ได้เห็น target 10.40 บาทนะครับ ก็ทยอยซื้อนะครับมันศุกร์มันขึ้นแรง วันนี้ก็ย่อเป็นปกตินะครับท็อปจบแล้วนะครับกลุ่มโรงกลั่น ตอนนี้ค่าการกลั่นลงมาติดลบเกือบ3 เหรียญเลยนะครับ เป็นผลมาจากที่อินโดนีเซียเขาขึ้น ราคาน้ำมันทำให้ demand หายไป นะครับ ก็เลยกดให้ค่าการกลั่นติดลบนะครับขายอย่างเดียวเลยนะครับกลุ่มโรงกลั่น ตอน ค่าการกลั่นขึ้นก็ไปยุ่งกับเขา นักการเมือง ตอนนี้ติดลบหายไปเลย คุณวิโรจน์ถามแนวโน้มก็ กำลังลุ้นอยู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับทิศทางค่าเงินบาทนะครับสำหรับแนวโน้มตลาดตอนนี้ คุณพัฒมนถาม CK กับมิ้นก็น่าสนใจ CK ก็ขึ้นมาโซนแนวต้านนะครับ โอ้23 ถึง 23.5 นี่เป็นแนวต้านแข็งมากนะครับ มิ้นก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าลงแรงมาก มีบกฝรั่ง underweight นะครับ recommend underweight เพราะว่า ตัว เขาไปลงทุนในยุโรปเยอะนะครับแล้วยุโรปรอบนี้เนี่ย เศรษฐกิจพังเลยนะครับ สงครามรัสเซีย คนได้ประโยชน์ในอเมริกาคนเดียวเลย ขายทั้งแก๊สทั้งน้ำคือ ถ้าเยอรมันยุโรปเนี่ยซื้อแก๊ส จากอเมริกาเนี่ย จะต้องจ่ายแพงเข้าขึ้นถึง 100% นะครับแพงเท่าตัว ก็เลย ตอนนี้วิกฤตพลังงานของยุโรป แต่มิ้นเนี่ยมันลงมาเยอะมาก RSI Oversold แล้วนะ ระดับเดียวกับปูนใหญ่เลยครับก็ทยอยซื้อได้นะครับ คุณวันนี้สวัสดีค่ะติดตามค่ะแม่นัดมาขอบคุณนะครับ ก็ เวลาถูกไม่ต้องชม เวลาผิดอย่าด่าก็พอ <laughs> เงินนี่คนถามไทยพาณิชย์เยอะมาก ทยอยซื้อได้นะครับ บ้านปูเมื่อกี้บอกแล้วนะครับนะรับ 12.70 บาท ชาญชัยมีดับปริยาหมายถึงอะไรครับหมายถึงมันลากขึ้นไปเชือดอะครับ ในภาษา ของผมฟังง่ายๆ พอดีเด็กๆชอบอ่านหนังสือกำลังภายใน ว่าดาบปักวิญญาณแต่จริงๆแล้วเนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ย candlestick แท่งเนี่ยเขาเรียกว่า gravestone candle ซึ่งแปลภาษาไทยว่า หินศิลาที่จะจารึกชื่อผู้ตายบนหลุมศพนะครับ มันหนักกับผมอีกนะผมแค่ดับปักวิญญาณภาษาอังกฤษนี่โหดกว่า ก็คือลากขึ้นไปเชือดนะครับเมื่อเช้าเนี่ย ลากขึ้นไป 17.8 วอลุ่มมหาศาลแล้วทุบลงมาเลยอ่ะ แล้ว valuation แพงมาก BCP จบนะครับลงกันนะครับ IVL ก็อยู่แนวรับนะครับแต่ไม่รู้เป็นไรรอบนี้ทำไมมัน เอาไว้ก่อนดีกว่ามั้ง จะซื้อยังเริ่มลังเลละ มัน แปลกๆ แนวรับถัดไปก็อยู่ประมาณ39 บาทนะครับ คุณน้อยถามว่า อาจารย์มีสอนเทคนิคเล่นหุ้นไหม ก็มีแต่ไม่ได้สอนมาหลายปีแล้วนะครับเพราะว่า ทางบริษัทมีเงื่อนไขเยอะ ก็ ถ้าใครสนใจก็ลองลงชื่อมาเผื่ออาจจะเปิดคอร์สสอนก็ได้นะครับ KCE ไม่เอา ลงยาว แค่ rebound เฉยๆนะครับ ลงต่อ เวลาหุ้นลงมันลงไม่เลิกจริงๆนะ ชวนทะเลาะไม่เลิกเลย target ถัดไปก็40 บาท39 บาทประมาณนั้นนะครับ ปูนใหญ่ spread เขาลดลงเยอะนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาวันศุกร์โดนฟุตซี่ เขาลดน้ำหนักด้วยก็เลยร่วงลงมาแต่ตรงนี้น่าถึงจุดที่น่าซื้อแล้ว เพราะว่า oversold มากๆถ้า rebound เนี่ย352 354น่าจะเห็นง่ายๆเลยนะครับ เนื่องจากภาวะ oversold ใครสายย่อเนี่ยมาถึงจุดที่น่าซื้อเล่น rebound แล้วนะครับ คุณวิโรจน์ ถามเดลต้า แล้วก็ลงมาแนวรับแล้วก็เริ่มเด้งนะครับเล่นแนวรับ25 วัน CPN หลุดแล้วนะหลุดแนวรับแล้ว RSI ก็ไม่สวย นะครับ แล้วก็เป็นขายนะครับ TTB ก็อยู่แนวรับนะครับเหนียวมากในเส้น25วัน125นะครับ เดี๋ยววันที่แจ้งแฟนๆในรายการก่อนเลยนะครับเขาจะเปิดจองพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเปิดจองพรุ่งนี้นะครับ จะมีการสัมมนาครั้งแรกหลังจาก โควิดนะครับเปิดเมืองของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับที่ตึกสปริงนะครับตึกใหม่ของไอร่าเราเองนะครับในวันที่5ตุลาคมนะครับเวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมงครึ่ง นะครับก็จะมี คุณนครน้องก๊อฟ นะครับที่จัดทุกวันอังคารกับพุธวันอังคารกับพฤหัสนะครับแล้วก็ผมสามคมจะมา ขึ้นเวทีสัมมนา วิเคราะห์แล้วก็ตอบภาพรวมกันแบบ face to face เลยนะครับตัวเป็นๆนะครับไม่ต้องออนไลน์แล้วนะครับ ฉีดวัคซีนกันครบแล้วนะครับก็จองได้นะครับในเว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเปิดจองกันพรุ่งนี้ นะครับวันนี้ก็โอเคนะครับลุ้นกันต่อว่า ให้เงินบาทมันแข็งค่าขึ้นนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ